บ้านหน่อยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มาเลย โอ้ย
สู้เมียเลยไหมเนี่ย
ตามไปเรื่อย
ตายไม่ตายไม่ตาย ได้นอนเลย ไม่ไม่เทเลยเทเลยถ้าออกมาแล้วเทเลย น้ำ
ไหน
น้ำจิ๋ว ไปกินน้ำไปทำไม่ได้ทำไม่ได้ล้างง่ายยัง นอนหลับล้างได้ยังเนี่ย เจ๊กง่ายทองเลยนะ
อ้าวเสียกัน
ขึ้นหน่อยอ่า ดูมันดู มันดูดีหน่อย
เฮ้ยมันตะเกียงหมดเลย
มาก็ตัดก็ผสม
ทำไมมันนอนอย่างเงี้ย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งให้มันฟื้น ออกซิเจนออกซิเจนมันไม่ค่อยดีตอนนี้มาเพิ่มหน่อย มันเพียเพียว เดี๋ยวแอบวางใส่อีกได้ไหม
เสื้อเปียก
อันนี้ก็ตักตักใส่ ตักใส่ไปก่อนแล้วก็ได้มีนั่นก็จับ
เลยใช่
ตายเหรอ
มีเต็มเลย
หมดเลย
เสียเขาไปเนี่ย
มาปามาเลย
มันเสีย
ป่าหม้อ หม้อไหน
นี่ตู้มาไว้ ไอ้ตู้มัน
มันเสียนี่มันเสีย
เดี๋ยวไปหารายชื่อกลางมานะดูดู
ครับ
ดูแล้วก็ดูชื่อวันเด็กด้วยเขียนชื่อเด็ก
ตัววิ่งยังอ่ะ ไอ้นั่นมันขาด
เดี๋ยวเด็กถามไม่ตอบถูก
เอานี่ดู นี่นี่มันขาดไอ้นี่นี่ ดูนี่สั่นอยู่นี่
นี่โอเคไหมโอเคไหมใช่ไหม
ครับครับครับ
ใส่ใส่ชามนั้นมา
เอาคนใส่ดำออกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรให้มันฟื้นก่อนอย่าเพิ่งไปใส่ลงในตู้ให้มันฟื้นแล้วก็ย้ายไปที่ก็ได้ ตู้หัวลูกก็ได้
ตาแตกลงเลย
ฮะ
ใส่วัดตู้
การแต่งตัวยังไงนะ มันมีนะอย่าลุกนะ
เอาเหรอ
เออ
ทุกตัวเลยไหม
เอาตู้อื่นก็ได้ไม่เป็นไรหนาว ไม่รู้ เอาเน่า ปลาอะไร
ฮะ
เขาเรียกปลาอะไร
ไหน
เมื่อกี้
ไม่ไม่ต้องการออกซิเจน
ไหน
ตัวเด็กนี้
ลงมาติดใช่ไหม
แม่แค่นี้
โอ้เอาทีหลังบอกเลย
แล้ว น้ำหนัก
แต่ปั๊มไว้เยอะเดี๋ยว
ไอ้นั่นนะ ไอ้ปั๊ม
มันนี่มุกจานเหรอ
ฮะ
มุกอะไรอ่ะ
อะไรนะ
หอยอะไรอ่ะหอย
หอยมุกหอยมุก
มุกอะไร
หอยมุกหอยมุกเขากวางเอามาลง
หอยมุกบาง
แล้วก็หอยนั่นด้วยหอยเป๋าฮื้อเอามาลงตรงไหน
เออ
เป๋าฮื้อด้วยมุกด้วยเอาลงมา เอามาเลยเอาเลย เป๋าฮื้อด้วย เดี๋ยว เราให้มันฝืนตัวก่อนนะ
ตัวใหญ่
หลังจากนั้นการเราแรกว่าเราต้องมาเออมันแล้วอยู่ด้วยนะตอนนี้ให้มันให้มันปรับตัวก่อน อ๋อที่ไหนที่งานเรา อันนี้เขาเรียกว่าหอยมุก
โตเลย
นี่มุกจานเหรอ
ที่ว่ามุกที่ว่าหัวเจ้าแม ยกแรงข้างหลังยกแรง
ไม่ทานเป็นมุกเขากวางหมดเลยเหรอ
ครับ อันนี้
ถ้าเป็นมุกจานมาเด็กมันจะใหญ่ขนาดไหนอะ
หอยจานใหญ่ต้องจานเลยสี
ยาเลย
โบราณ
เออแม่หัว
ปลาหัวมันมี มันมีสาหร่ายสองอย่าง
ให้มันเจาะเลย
ไม่แน่ใจปลาปลาเพี้ยคือ
สาหร่ายสองอย่างมีสองเรียน
ลูกมันเล็กลูกเล็กๆคือปลาเพี้ยที่บอกว่าบอกว่าปลาเพี้ยตายเออดูนิ้ว
เดี๋ยวเอาแปรงแปรง เอาแปรงขัดก่อนนะเอาแปรงขัดให้สะอาดแล้วก็ใส่ตู้
ในในเปลือกมัน
เอาเอาเอาเปลือกสาหร่าย
นี่เหลือเนื้อ
ลูกเพี้ย
มัน
แล้ว
มัน
น้ำ
ยังงงๆอยู่
แก้มมันเป็นอะไร
หยุดจอเลย
ว่าถ้ามันยิ่งเล่นตัวโน้นดิติดมันแห้งแล้ว
เอาไว้ตามตู้ล่อป่ะ
ตัวรับน้องตัวรับน้อง
หยุดจอเลยนะไปนะ โอ้ยที่วัน
เดี๋ยวเรา
นี่ฝั่งนี้ไหม
เราโอ้ทำไมเนี่ยวันนี้
เอาได้มันไม่ยุ่ง
มา
ได้วันนี้
ทำให้มันกระเด็นใส่เพื่อน
ได้เลยที่กำไร
เอาอะไรอ่ะ
ไม่บ้าเลยแล้วไม่บ้ามาเลย
เอาไปดิ
ตัวตัวได้มาห้านี่ นี่ยังไง
นี่มันดีนะ
แล้วดูได้ไม่ได้เลยดูไม่รู้
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้
เมื่อกี้คุณสั่งนี้นะใช่ใส่ฝั่งนี้แน่เลย
ตัวแล้วเราก็ไม่
นี่ถือว่าเป็นสาวโรงงานนะครับ กำลังทำงานอยู่
อ่าขัดทำความสะอาด
สาวโรงงาน
อ่าอ่า
เขาจะได้ขนฟูอ่ะไปไหม
ออกงานโชว์หน่อยให้ ขัด
ช้าเพราะว่าตอนนี้มันช้าๆไม่ชอบ
มันท้าทายอ่ะ
ดังมาไม่ได้ดี
แล้วก็
อันนี้ต่อต่อท้ายมาได้บ้างตรงนี้
ฮะ
ต่อท้ายมาได้บ้าง
เขายุ่งกับปลาเลย นั่นน่ะมาได้ไงนั่นน่ะได้
อาจารย์หลบไป
อายอาย
เอาใส่ในตู้ไหนอะ
ก็ใส่ตู้ไหนอ่ะใส่ตู้นี้
เอาไปเรียกคนอื่นดีกว่า
คือเดียวปลาตัว
ไม่ปลา
เดียว
ปลาเขากล้าหรือว่า
หานั่นเดียว
ปลากล้าใช่ไหม
แต่นั่นเลย
อะไร
เฮ้ยเอาเลย
ไม่เอา ไม่เอาไอ
พูดไปไหม
ผมไม่ค่ะ
พูดเลยครับอาจารย์ ถ้าคืนนี้รอดก็รอดอ่ะถ้าคืนนี้ไม่รอดก็ตายอ่ะทำไม
อาจารย์ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ค่ะ
เราไม่นานอ่ะ
แล้วทำไงอะปลาทะเล ดอกไม้ทะเล
รู้สึกไงบ้างครับ
มีดอกไม้ทะเลให้มันดู
รู้สึกไม่
ไม่ครับถ้าผมย้ายตู้ได้ไหม
ย้ายตู้
ย้าย
ไม่ทราบเลยค่ะ
ปลาตะเพียนกันตัวผู้เหรอ
มันยิ่งใหญ่มากขึ้น อื่นนี่มันตื่นมากเลย ยิ่งจากมันบางเขาไม่เรา นางงามมาอยู่เวทีธรรมดาธรรมดาไม่ใช่สวย
มันมืด
อาจารย์เหมือนทอดกฐิน
อะไร
เอาจ้ะ
เราแกซื้อมาเราเพิ่งรู้นะเนี่ยเราไม่คิดว่าแก วางแผนจะได้ซื้อขนาดนี้
วัดมีไหมวัด หมดแล้วไม่มีอ่ะ วัดมีไหมวัด ต้องต้องตั้งใจหน่อย ไม่ดีเลยเนาะเราลืมเอาไว้นั่นกับประชันอ่ะ ประชันมันเอาไปตกแต่งที่นู่นหมดแล้วอ่ะ
มันว่า
คะ สวยไหมคะสวยไหมคะสวยป่ะคะ สัมภาษณ์หน่อย คะสัมภาษณ์เลยค่ะ สัมภาษณ์เลยค่ะสัมภาษณ์เลยค่ะ ถามเลยค่ะอาจารย์
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
จานตู้นี่กำลังสวยเลย ตอนนี้ท่านก็เข้ากับเรียนชมคณะเทคโนโลยีการประมงนะครับ โอ้
เอาไปแนะนำหน่อยดิมีอะไรให้ชมบ้าง
วันเด็กเนื่องในวันเด็กนี้นะครับคณะเราเอกเรานะครับก็จัดแสดงตู้ปลานะครับ วันนี้นะครับตัวใหญ่ของเราก็คือในตู้นี้ครับ ปลามังกรนะครับได้รับการสนับสนุนมาจาก สตูลนะครับ ก็ตัวแทนเราไปรับมาเมื่อเช้านี้เองงานในวันนี้ดีกว่านะครับคนแรกเราก็จะไปหากุ๊กไก่นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ครับ
ก็
เอาสำเนียงเส้นเลย
ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ประธานเอกนะครับซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยครับแต่เพื่อเด็กๆแล้วทำได้ครับ โอ้ ก็เพื่อเด็กๆครับสู้ตายครับ <laughs> ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ อ๋อ ปลาที่เตรียมมาครับทีนี้ก็เป็นหอยแมงภู่นะครับ ส่วนตู้ถัดไป เป็นปลากัดนะครับสามารถเลี้ยงรวมมันได้เพราะเป็นปลากัดเลี้ยงฮะ ก็ ส่วนตู้ออกมาเป็นปลาหางนกยูงครับมีสีสันสวยงามครับ ตู้ต่อไปครับน่าสนใจมาก เป็นปลากระทิงไฟ ปัจจุบันหาได้ยากมากนะครับ ยังไงต่อครับ ก็ ต่อไปก็เป็นปลาตะเพียนกับปลานิลแดงนะครับ ก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันได้นะครับเป็นปลาน้ำจืดครับฮะ ตัวนี้เป็น เป็นปลาบ้ากับปลาหมอเทศนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรเหมาะแก่การนำไปแกงกินครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็นปลาบูปลากดเหลืองนะครับปลาบูก็ตัวใหญ่น่ารับประทานเชียว <laughs> ครับ ตู้ต่อมาครับ ด้านล่างครับเป็นปลาหมอนะครับเป็นปลาหมอไทยครับส่วนด้านบนก็เป็นปลาบ้าเหมือนกันนะครับครับ ตัวนี้ครับมีอ๋อไปไหนแล้ว ตรงนู้นครับตรงนู้น <laughs> ปลาพิโชครับปลาพิโชปลาปลาปักเป้าน้ำจืดนะครับ ก็ไปเก็บมาได้ครับ ตรงนี้เป็นปลาแรดครับปลาแรดมีสีแดง ครับ วันนี้เป็นปลาสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับ ตัวลายๆนี้เป็นปลาสุมาตาไอ้ปลาสุมาตานะครับ ปลาเสือสุมาตาครับ นี่ปลากดนะครับไอ้ปลาสอดนะครับส่วน ข้างหลังนั้นเป็นปลาหมอสีครับ ตรงนี้ครับ กุ้งก้ามกรามครับ กุ้งก้ามกุ้งก้ามกรามนะ เป็นกุ้งน้ำจืดนะครับตัวใหญ่เชียวกล้ามก็ใหญ่มี โอ้นี่เป็นปลาน้ำทะเลครับไม่ทราบชื่อเหมือนกันครับ เรียนน้องเจมส์ น้องแอ๊ะเดี๋ยวเออ เออเตรียมงานวันเด็กครั้งนี้เตรียมตัวนานไหมครับ โอ้เร็วเข้ากล้อง
เตรียมตัวนานค่ะ
ครับ เออคำขวัญวันเด็กปีนี้มีชื่อว่ามีว่าไงครับ อะไรครับ
เรียนรู้ตลอดชีวิต คิดอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี
ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้มีของขวัญอะไรให้น้องบ้างครับ
อ๋อมีปากกา มีสมุดแล้วก็มีขนมให้น้องค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่โชว์ค่ะ โชว์ดินสอ
ครับ รู้สึกยังไงกับนายกรัฐมนตรี
จะพูดอะไรไหมครับ ครับ
อ่าวันเด็กรู้สึกยังไงครับ
วันเด็กแล้วรู้สึกแก่ขึ้นปีนึงครับ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย พี่จอยพี่จอย
วันเด็กคิดว่าจะทำอะไรเพื่อเด็กบ้างครับ
จีบเด็กครับ
วันเด็กจะทำอะไรเพื่อเด็กบ้างครับ
จีบเด็กครับ
ไม่ต้องเขินครับไม่ต้องเขิน
เอาพี่จอยพี่จอย
ดาราปีที่แล้วไหน
สวยทุกปีแล้วไง
เพิ่มแสงหน่อยเพิ่มแสง
อาจารย์
ใส่ใส่ชุดเลยไม่เอาเลย
สิริพรธรรมเดชะรายงาน อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามของขวัญวันเด็กค่ะของขวัญวันเด็ก
อะไรนะของขวัญวันเด็กว่าไงครับปีนี้ เรียนรู้ตลอดชีวิตคิดอย่างสร้างสรรค์เรียน ก้าวทันเทคโนโลยีเทคโนโลยีครับ
ฉี่สีธรรมชาติค่ะ
เดี๋ยวไปตัดต่อใหม่ รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ้าววันเด็กปีนี้มีอะไรจะฝากถึงเด็กๆไหมครับ
ไม่ คิดว่าสถานที่เตรียมไว้ดีครับคิดว่าวันเด็กปีนี้หนุกหนานแน่นอน แค่นี้ครับ
อ่าอยากจะทราบว่าวันเด็กวันปีนี้
ให้ใส่ไมโครโฟนหน่อย
วันเด็กปีนี้มีเด็กหรือยังครับ
ยังไม่มีเลยครับเดี๋ยวค่อยหาวันเด็กครับ
อ๋อจะวางแล้ว
ทำไงมันมืดจัง
อ๋อมีสัมภาษณ์ด้วยเหรอคะ
สัมภาษณ์ด้วย แนะนำ
เออผมเสกสรรศรีพัฒน์เอกประมงปีสองครับตัวตอนนี้กำลังทำบอร์ดหามรุ่งหามค่ำครับ
ชื่อน้องทรายค่ะรักเด็กค่ะ
ชื่อเดียวค่ะเอกประมงปีสองค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะชื่อโบนะคะนักศึกษาเอกประมงปีสองค่ะเออจะบอกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักที่สุดในเอกก็ได้นะคะ ตอนนี้ถึงเทศกาลวันเด็กนะคะเราจะไปดูกันค่ะว่าเอกประมงของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะตามมาเลยค่ะ อ่า นี่ก็คือประตูทางเข้าอันสวยหรูของเอกเรานะคะ ชื่อว่าหน่วยพยาธิวิทยาของสัตว์น้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปสู่การทำกิจกรรมของเอกประมงนะคะ อ่าคนนี้หนุ่มอ้อนประมงค่ะ เออเธอมักจะชอบในเนื่องเนื่องในวันเด็กคิดว่าความรู้สึกที่มีต่อเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
ผมรักเด็กครับ
เอออย่าเพิ่งค่ะ แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่ามีเด็กกี่คนแล้วคะที่อยู่ในสังกัดค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังหาหาอยู่ครับได้เมื่อไหร่ผมจะบอกแล้วกันนะครับ
แล้วที่ตอนนี้มีอยู่นั่นคือใครคะ
อ๋อเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับค่อยบอกวันหลังนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าอุ้ยเราเจอหนุ่มหล่อด้วยนะคะเขากำลังข้ามแข่งกับการทำงานมากเลยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ ไม่ อ่าคือเขาตอนนี้เขา อ่าคนนี้คนสวยนะคะคนสวยปีหนึ่งค่ะ
วาดปูครับ
วาดปู ไม่ทราบว่าตอนนี้มีเด็กไหมคะ
ไม่มี
วันเด็กรักเด็กไหมคะ
รักเด็กครับ
อ๋อ อ่า อ่ะสัมภาษณ์บ้าง
อะไรอะไรอะไร
รู้สึกไงบ้างคะที่ที่ได้เป็นเด็ก
โอ้ยพี่ชีวิตเด็กสนุกค่ะ
แล้วคิดถึงคิดยังไงกับเด็กเอกยางคะ
นี่เด็กเอกยางไม่เกี่ยวกันกับเด็กประมงเลย
อ๋อไม่เกี่ยวนะคะ นี่ อ่าห้องขายปลาอ่าก็ถึงน้องๆปีหนึ่งที่ทำกิจกรรมนะคะ อ่ะสัมภาษณ์ น้องขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อฟิกครับ อยู่เอกประมงครับปีหนึ่ง
วันเด็กวันเด็กรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีครับรู้สึกว่าเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจครับ
แล้วหน้าตาให้ไหมคะ
แก่แล้วครับ
อ่านี่เลย
ครับผมเดชครับ
ยืนค่ะยืนยืน
ผมเดชครับรักเด็กครับ
รักมากไหมคะ
รักมากครับ
อ่าเราจะสัมภาษณ์ต่อไปนะคะวิจารณ์ไม่ไม่ถึง <laughs> ตามตามมาเลยค่ะ เออจะสัมภาษณ์ไหมคะอยากสัมภาษณ์ไหมคะ
อ๋อก็ได้ครับ ผมผมแม็กครับอยากสัมภาษณ์ด้วยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ครับวันเด็กปีนี้ ทางเอกเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ ครับสัมภาษณ์คนอื่น <laughs> ไม่รู้พูดอะไร
อ่าให้สัมภาษณ์แล้วไม่สัมภาษณ์ดูสิใช้ไม่ได้เลยนะคะอย่างนี้ เราจะไปดูต่อไปค่ะโอ้ยกำลังข้ามแข่งกับการทำงานมากเลยนะคะตอนนี้น้องๆอ่าอันนี้สาวสวยที่สุดของปีหนึ่งค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยเร็ว <laughs> สัมภาษณ์ถ่ายทอดนี่ถ่ายทอดสดทางไอทีวีนะคะเนี่ย
ค่ะ อยู่เอกประมงค่ะ ร่างโคตรสวย ขาวเหมือนหมวย สาวคนนี้ แอปประมงค่ะ
อ๋อนี่นะคะนี่เหมือนหมวยนะคะนี่ทำไม อ่าพี่จอยพี่จอยนะคะ อันนี้ก็เหมือนปีหนึ่งที่กลับมา return ค่ะ ปีหนึ่ง return
ผู้ผู้หญิงสวยๆก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆค่ะ
อ่าใช่แล้ว มีอะไร
สนใจนะคะ สนใจวิธีทำถามได้นะคะ นี่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทำ
ผู้หญิงคนนี้อ๋อนี่ผู้หญิงนะคะ
บาสค่ะ
สวยค่ะ เราเราเรารัก
อยากให้เด็กมีความสุขในวันเด็กแล้วกันแล้วด้วยแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนด้วย
ไม่ทราบว่าตอนนี้มีเด็กหรือยังคะ
อ๋อ มีแล้ว
เด็กผู้ชาย
เด็ก
รักรักเด็กค่ะ
อ๋อใช่ค่ะรักเด็กนะคะเอกประมง
อนาคตจะเป็นนางงามค่ะ รักรักเด็กมากค่ะรักเด็กมาก
ยังไม่ได้กินเลยครับ ก็
เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อ
เลี้ยงปลา
เตรียมไว้พรุ่งนี้ครับให้น้องเขาทานครับ
รู้สึกว่าหายไปครึ่งกล่องแล้วนะคะแต่ว่าได้แค่หนึ่งถุงเอง
<laughs> ไม่แบบมันมีอย่างนี้มันมีเป็นถุงเติมมาทีหลัง
อาจารย์จะสัมภาษณ์อะไรคะอาจารย์ถ่ายยังคะ เออเราเข้าไปดูห้องชมนิทรรศการนะคะปลาสวยงามของ <laughs> อุ๊ย อ๋อนี่ก็หนุ่มใช้แรงงานประจำเอกประมงสองท่านนะคะอันนี้ป้าไก่กับป้าลุกนะคะประจำเอกประมง <laughs> เขากล้องหน่อยค่ะให้เขารู้ว่าเราใช้แรงงานอยู่ <laughs> สัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเหนื่อยไหมคะ นี่คือรายการถ่ายทอดสดทางไอทีวีมานี่ก่อนค่ะ เร็วเร็วเร็วอาจารย์ขอสัมภาษณ์ <laughs> เฮ้ยเราเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไปไปครับ
อ๋อเขาชื่อไก่ดำและลุก เทลำยุกลุกประมง